เฮ้ยผมคนหนึ่งที่สงสัยอะถึงกูจะเป็นคนโสดก็ตามเถอะนะ คือแบบว่าทำไมผู้ชายที่เขารักจริงเนี่ย ทำไมเขาต้องไปเจอกับผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอวะ ส่วน ผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้หญิงที่รักจริงเนี่ย ก็ดันไปเจอกับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ เฮ้ย พระเจ้านี่ไม่ใช่กดตีนจริงๆเลย ก็ตามนั้นแหละนะก็ สาเหตุที่ผู้หญิงกับผู้ชายหลายๆคนปิดใจก็เพราะแบบนี้นี่แหละนะกูก็คือหนึ่งในนั้น พระเจ้านี่แม่งกวนตีนจริงๆเลยมึงว่าไหม ถึงพระเจ้าจะกวนตีนแต่มึงช่วยกูก่อนได้ไหม กูไม่ไหวละ ลาก่อนลงนี่ ก่อนจิเราต้องขอโทษจริงๆด้วยแต่ว่าเราช่วยมันได้ไม่ได้จริงๆแต่เราจะสัญญาจะแก้แค้นให้นายอย่างแน่นอน หลับให้สบายนะก่อนจิ ขอพันยาก่อน เฮ้ยตรงนั้น แน่เดี๋ยวมันต้องมีคนมาชุบอย่างแน่นอน ขอพันยาก่อนชุบจริงด้วยชุบตายตายไม่ล้ม ไม่ได้ต้องเข้าไป ซ้ำ เฮ้ยแต่ตรงนั้นใจเย็นซ้ำตรงนี้ก่อนจิ้วจิ้วจิ้วตายซะ เฮ้ย อย่าบอกนะเราสองหนึ่งเฮ้ยแต่ตรงนั้น เขียนตรงข้างนอก มาดิสองหนึ่งก็ไม่กด ยิงลมตรงนี้ เรื่องอะไรกันเนี่ยฮ่าเป็นหลอด ขอโทษนะกันจิกูแก้แค้นให้มึงไม่ได้ กูแพ้สาวแว่น เมื่อกี้ล้อเล่นนะครับจริงๆไม่ได้แพ้สาวแว่นหรอก มึงไม่ต้องมาโกหกเลยเฮียเมื่อกี้กูเห็นกับตามึงแพ้สาวแว่นเห็นเห็นครับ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 ผมผมยอมรับก็ได้ผมแพ้สาวแว่นนะแต่รอบนี้ผมจะไม่แพ้ เพราะรอบนี้ผมได้ เอ็ม โฟร์ มา ก็เป็นสเต็ปดาวลาก่อน เฮ้ยมันชุบกันได้ จอยโว ไอ้โวไปเตะเฮ้ยมันไปเร็ว มันชุบกันเสร็จแล้วมันก็ไปเร็ว ทำไมเวลากูดาวไม่มีแบบนี้บ้างวะ เสียใจ
ช่วยด้วย
เฮ้ยใครขอความช่วยเหลือวะ ไป โอ้โทษนะเพื่อนแต่ว่าตรงนั้นไม่ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ไอ้ดอบโดนเก็บไปแล้วชีวิต ไอ้ไปไปตายต้องเข้าไปชาร์จ ดาวซะลาก่อนไม่มีใครมาช่วยมึงได้รอบเดียวชอบเก็บของชอบแต่ว่าคนที่ไม่มีไอ้วอลได้ลาก่อน
ไปไปไป
เฮ้ยจับปืนเฮ้ยยิงเพื่อนหนึ่งทีปลุกกำลังใจจะมีคนมาจริง เฮ้ยซองชาร์จกันเหรอต้องจะไปซองชาร์จในฝั่งพี่มันเยอะกว่านะลาก่อน อ๋อโดนอะไรดูไม่ทันเว้ยแต่ตรงนั้นเพื่อนสู้ๆเพื่อนเราเชื่อว่าได้ทำได้ได้น่าจะเป็นลูกเสน่ห์ผู้หญิงที่โดนเพื่อนโดนผู้หญิงยิงดาวโอ้ยสวยสวยโอ้โหแบบทีมเรานี่ซ้อนดีมากเลยแต่ว่าตรงนั้น ไม่รอด เกมนี้ผมสัญญา เราจะไม่แพ้อีกเด็ดขาด ใช่สัญญาดิ
วิ่งหรอก นั่นไงว่าแล้วมันไม่วิ่งมันไม่เห็น
ด้วยเกียรติของลูกเสือเลย
กลับหลังมา
อืม ตรงนั้นแล้วเปิดพี่กันแล้ว
อ้อมอ้อมอ้อม อ้อมมันคือทางที่ดีที่สุด
ดาไปซะ ช้ำจี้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 รากก่อน
เราสามารถไปช่วยเพื่อนด้านหลังได้
สมแรกผ่านไป ชับสองชับสาม
เออ
อยู่ไหนไม่รู้
คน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 หน้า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 
นี่แก เมื่อกี้ฉันได้ยินนะว่า แกบอกว่าเกมนี้แกจะไม่แพ้ใช่ไหม <laughs> สงสัยแกคงต้องกลับคำแล้วแหละ ดาวซะ ตุ่ม ใช่
หน้าหน้า
ฉันพูดว่าเกมนี้เราจะไม่แพ้ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่า กูจะตายไม่ได้ดีว่ะ
มีตัวเดียวมันมีตัวเดียว
เห็นไหม
เหมือนมันรู้อะว่าพวกเราอ้อม
เรายังมีเสียงแห่งความหวัง เรายังเหลือเพื่อนอีกสามคน
ไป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 
สู้ๆนะเพื่อน กูเป็นผู้ชมที่ดีละเอามันเพื่อนปิดไมค์คนก็
ซ้ายซ้าย
รบกวนสมาธิการเล่นเมื่อกี้เล่นไม่ออกเลยเพื่อนเอามันสู้ๆแต่ว่าข้างหลังเพื่อนนี่ สู้ชีวิตมากหลังก็มาเพื่อนบอกพันยาก่อน กัจจิเราจำได้ได้ เราเราไม่เคยช่วยนายแต่แบบเราจำได้ได้แล้วเพื่อนดาวหนึ่งตอนนี้เหลือศึกสามหนึ่งแล้วเพื่อนว่าไงเพื่อน เพื่อนชื่ออะไรไม่รู้ไม่ได้อ่านชื่อ แล้วเพื่อนวิ่งไปแบบวิ่งไปสามคนแล้วเพื่อนก็สเต็ปไปโยหลบสิบแซกแล้วตรงนี้ดาวไปแล้วหนึ่งตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว แล้วเพื่อนเอาไงไงสองหนึ่งเอาชนะได้เฉย ก็บอกแล้วว่าเกมนี้เราจะไม่แพ้แต่ไม่ได้แปลว่ากูจะไม่ตายนะ เฮ้ยหลังจากที่เมื่อกี้เราได้ไปเป็นผู้ชมมาแล้วก็ เราก็สัมผัสได้ว่า เรารู้สึกไม่ค่อยเป็นภาระหมู่บ้านเลยแบบใครได้กูอยู่ในทีมนี่แบบไม่ค่อยเป็นภาระเลยอะนะ <laughs> ใช่เหี้ยแบบ กูนี่เป็นเรื่องโคตรกากเลย ไม่ใช่กากแต่ว่าแต่แบบว่ากากแบบ กากแบบไม่รู้จะกากยังไงเราแบบไม่มีใครกากกว่ากูแล้วมั้งอาจจะมีอยู่ แต่กูไม่เคยเจอนี่แบบว่าเวลาเราเล่นเราก็ อะไรไม่รู้ ไม่รู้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 ท่านพูดอยู่ในกากแบบนี้เอาไว้ เรามาจริงจังกับเกมดีกว่า นี่นายเราไม่หานะเราไปละ ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงทิ้งกูเพราะกูพูดแค่คำว่าไม่รู้ไม่รู้เนี่ยนะ จริงๆน้องดาบว่าเขาก็พูดถูกนะเจ้านาย น้องดาไม่หานกับเจ้านายนะเจ้านายเองเจ้านายเอาเองคนเดียวนะไอ้เหี้ยด่า มึงจะทรยศเจ้านายตัวเองไม่ได้เลยด่า ก็ได้ กูไม่หารก็ได้กูรับไปคนเดียวหมดเลยมามา ไอ้เหี้ยมึง มึงโดนสองนัดจริงๆไปคนเยอะเลย เพื่อน เดี๋ยวกูลองไปไปช่วยมึงได้นะ เราไปแล้ว เพื่อนไม่รอด เราไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วมันอยู่ตรงไหนกันวะตัวแอปเอ้ยแต่ว่าใครยิงกูไม่ใช่แบบ นี่นายเมื่อกี้เราได้ยินนะนายพูดถึงคนพูดนั้นใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรถึงเพื่อนนายจะไม่ยอมหารกับนายแต่เดี๋ยวเราหารกับนายเองนะเอาคลิปไปลงช่องเลย แล้วก็ลาก่อน แล้วเจอกันที่